ไม่กินไก่ไม่กินลูกไม่กิน
กินผักหญ้าเขาเนี่ย
อืม ไม่ไม่กินเหรอมึงอะ ฮะ
ออกขวามาเลยพ่อ ออกขวามาเลย หักขวามาเลย
อ๋อซีฟู้ดไว้ทางนี้ เดี๋ยวก็ได้ให้ตักเอาไป
ของฟรี
มีมีค่ะฝั่งโน้นมี
ของฟรีไม่มี
ของฟรีไม่มีมีแต่ของเสร็จ
แบ่งนี้มันสิกับข้าวอ่ะ แบ่งมาทางนู้นมั่ง ทอดมันทอดมันตักแต่นี่แล้วก็เอายกไปนู่นเลยเออแบ่งแต่นี่ทอดมันแล้วก็ตักไปนู่นเลยจานเดียว นั่นแหละ
เป็นจานขาดไปอันนึงก็ออย
กับข้าวเยอะนะเดี๋ยวกินไม่หมด
ครบไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิตบอกบอกเขาเอาจานอันนึงขาดอัน
จานเหรอ
เออ มันเป็น
ของแม่อาจารย์ของแม่อยู่แล้ว
แม็กมีอยู่แล้ว
ไหน มันต้องง้างแล้วก็ปล่อยใช่ไหม
อ๋อยัง
อ๋อ แล้วทำไมมันปล่อยไม่ได้อะ
ปล่อยออกไป
ปล่อยมือไปเลย
ปล่อยเลยไปไปไปเลย
แต่มันไม่ออกอ่ะ
ออกปล่อย ปล่อยมือ เออตัวอย่าพึ่งเลยเนี่ยแล้วก็ปล่อยมือไปเลยปล่อยมือแล้วเอามือออก
ไหนอ่ะ
ใช้ใช้ฝั่งนี้
ไม่ออก
นี่ไง
เฮ้ยทำไมมันไม่ออกวะไหน
นี่ไงขัดนี่ไง
ก็ขัดไปแล้วนี่ไง
ขัดปุ๊บใช่ไหม
ต้องขนาดยังไงอะ
มันต้องมือขัดเราขนาดข้างไหนเอาข้างไหน
มันอันใหญ่กว่าแขนเรา
เล่นเปล่า
เอาไหมคะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยออกไปเลยจับไปดิ
ไม่ใช่
จับเชือกไว้ทำไมอ่ะ
เลยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าปล่อย ปล่อยคือปล่อยทั้งมือเลย
ก็ปล่อยทั้งมือ
เอามือออกจากสายเอ็นเนี่ย เออ โอ้โห
ไม่ชวนพ่อมาเล่นด้วยแต่นั่งคุยกันอยู่อะ
เขา
พ่อสองคนนั่งคุยกันอยู่ เอาพี่จิตรไม่ถ่ายรูปแบบว่านิ่งเลยเหรอ
ไม่ใช่ง่ายๆแล้วรีบลุกของมัน
เอาไม่ไม่ไปวะเอาอีก
พี่ติ๊กปิดด้าน พี่ติ๊กต้องเอาด้านเนี้ยที่มันมีร่องอ่ะใส่กับเส้นใส่กับเอ็นไว้ เนี่ยพี่ เสียบตรงเอ็นไว้
อ๋อ จะตกเป้าไหม ยากนะ ให้แม่ลอง มันหลายอันแล้วเนี่ย
โอ้
โดนบ้างไหม
ไม่โดนเลย
ไม่ตรงเป้าเลย
เล็งสิ
เออ
อ๋อ
โอ้ยพี่ติ๊กเกือบแล้ว
กว่าจะถึงบางอ้อ
ว่ามันใส่ยังไงวะอะไร
มันไม่มัน
เออเราขาสั้นๆด้วยนะอ่ะขึ้นขึ้น
ไม่
เอาให้เราขึ้นแล้วเหรอขึ้นเลย
ดูท่าแล้วจะไม่ไหว
พี่ติ๊กอย่าโหนดิ
เกาะด้วยเกาะด้วย
ดูท่าจะไม่ไหว
นี่เก่งแล้วโอเค
เออนั่นแหละพี่
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ไปเลย
เออ
นี่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้เก่งอ่ะ
โอ้กลัวแพ้พี่ติ๊กอะ กลัวแพ้พี่ติ๊กอะดูอะ
เอาเลย อึ๊บ นี่เอาเก่งอ่ะ
ไม่น่าจะถึงนะ
ได้ได้ไปอีก
ก็ไปก่อน
มันต้องแบบดึงตัวเองขึ้นอ่ะ
ใช่โอ้เก่งเก่งเก่งโอ้เก่งเก่ง
มือต้องแข็งด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
เห็นได้ว่าทำงานบ้านเก่งก็อย่างนี้แหละ
เออนี่นี่โอ้โอ้น้องเขาเก่งอ่ะ
เออจริง
เนี่ยอยู่อยู่อยู่ไปได้เลย
โนโนโน
โอ้ยมันไม่
ก็ขึ้นไปซะ
ไม่ได้
มองข้างบนอย่ามองข้างล่าง
เอาอึ๊บ หาที่เกาะเอาเอาเอา
ตรงนี้มันจะมันไม่ได้แล้วเนี่ย
ไปซะ
ไปไปถึงกระดิ่งนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่มันเกาะแบบมันไม่ลึก
ได้
นั่นแหละเราจะไปติดอยู่ตรงนั้นแหละเราขึ้นไม่ไหว
อันนี้อันนี้มัน
ใช่หนูก็อยู่แถวๆ
ติดแค่ตรงนั้นน่ะ
อันนี้มัน
ตรงนั้นแหละ
ขึ้นไม่ไหว
สูงไงตรงนี้
ใช่ตรงนั้นน่ะยากตรงนั้นน่ะยาก
ไม่ได้แล้วเนี่ย
เพราะว่าขาเราไม่ถึง
ใช่ใช่
เราไปติดตรงนั้นแล้วเราก็ลงมา
ก็เอาขาซ้ายขึ้นไปก่อนสิ
เอาอีก
เอาขาซ้ายขึ้นไปก่อนเออ
เอ อนี่เก่งเก่ง
แล้วแขนขวาขึ้น
เออ
ยากอ่ะ
ไม่ได้อะ
เดี๋ยวได้เอา
อยู่ตรงนั้นนะมันจะแบบ
ได้ ตรงนั้นมันมันมัน
เออนั่นแหละแล้วก็ขึ้นไปอีกข้างนึงเอาขวาขวาขึ้นไป
พอไงมือเราเกาะไม่ได้
ใช่ หนูเอาไปเกาะอยู่ตรงนั้นมันไม่
เขาดึงอยู่
มันต้อง
ตัวนั้นน่ะเขา ขึ้นได้เพราะว่า
Yeah, yes, I know, but the right hand is a
ขาเขายาวแล้ว มือเขายาวเขาก็เกี่ยวมา
เออไม่ได้อ่ะ
ขึ้นก่อนที่เอาขาขึ้นไม่ได้กลัวอะไรวะ
มือขวาผมสีแดงปะคะ
เขาเอาขาเขาพาด
ขาขวาไงขาขวาขึ้น
ขึ้นได้
เอาขาขวาขึ้นที่
พี่ติ๊กอะต้องดึงตัวพอเกาะแล้วก็ต้องดึงตัวขึ้นไปอ่ะ
Yes on the top
แต่ดึงไม่ไหว
but she I think
เออมันดึงไม่ได้
ใช่ เห็นปะ
โอ้โอ้โอ้
นั่นน่ะมัน
ไม่ได้ไม่ได้ มันมันมันสั้นอ่ะ
เออมันสั้น
ขาเราสั้นใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
พี่ติ๊กพี่ติ๊กเกาะเกาะตรงนั้นเลยไอ้หลุม
ใช่ก่อนแล้วก็ขึ้นหลุมกวางหลุมริมนี้ก็ได้ค่ะหลุมริมเนี้ย
นี่เหรอคะ
ไม่ไม่ริมฝั่งขวาเนี่ย
ฝั่งขวาน่ะหลุมใหญ่อ่ะหลุมเดียวเลยอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้น้องเขยเขาข้ามมาฝั่งนี้
นั่นน่ะนั่น
ลองย้ายมาทาง
อันนี้มันได้อยู่อ่ะโอเคเอาโอเคเกาะ
แต่หลุมใหญ่อ่ะพี่ติ๊ก
นี่เหรอ
ขวาน่าจะไม่หลุมบนอ่ะบนบนมือ
หลุมบนมือ
ซ้ายอ่ะเออ
นั่นแหละแล้วก็เดินดันขึ้นไปอ่ะลุ้นช่วยช่วยเออนั่นแหละอันเห็นไหมเมื่อกี้เราติดตรงนั้นแล้วเราไม่กล้ามาไงเรากลัว เห็นไหมได้ได้ได้
ก็ถึงว่า
น่ะเห็นไหมเออได้อยู่ นี่น่ะเห็นไหมที่เราไม่ได้มาที่เรามาไม่ถึง
อันนี้น่าจะไม่ถึงอันนี้
นี่ไงหลุมใหญ่เนี่ยเออ
นั่นแหละเอาอึ๊บเอาดันขึ้นอึ๊บอึ๊บ
ไม่ได้แล้วล่ะ
ได้สิ
ได้ค่ะได้อึดหนึ่งหายใจอึ๊บอึ๊บ
อุตส่าห์ขึ้นไปจะถึงอยู่แล้ว
มันไม่มีแรงส่งไงว่าขา
ใช่มันไม่มีแรงส่งขาเราไม่ยาวไงขาเรา
หนึ่ง
ที่น้องเขาขา
สองเอาโถสาช่วยนับ
มาซ้ายอีกพี่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
มาซ้าย
ทางซ้าย
ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเป็นไปทางไหน
มันมัน
เขาเข้ากลางนะเออเขากระเถิบมา
ตรงกลาง
แล้วเขาก็เถิบมา
พี่ติ๊กขยับมาซ้ายอีกอันหนึ่งเท้าซ้ายอ่ะพี่นั่นแหละ
อ่ามันต้องใช้ทักษะในการขึ้นเออจริงๆด้วย
เนี่ยเหรอ
เออ
ใช่พี่
ฮึบเฮ้ย
ไปไหนอ่ะ
ขึ้นไปก็เอาวางที่อีกอาขาขวาก็วางอีกอันหนึ่งไง
ซ้ายย้ายได้ไหม
ขาขวาก็วางหลุมเก่าไง
มันมัน
หลุมที่เข่าขวา
เกาะไม่แน่
ฮึบ
ไม่ได้
แต่เขาต้องใช้มือ
ใช่เห็นไหมมันเหนื่อย
มันเหนื่อยมาก
เพราะว่ามันเหนื่อยไงมันเลยส่งตัวเองขึ้นไม่ได้
ลงลงลง
ไหวไหม
เฮ้ยมันจะถึงอยู่แล้วอีกแค่สองขั้นเอง เสียเวลาน่ะ
เหลือขาซ้ายเออนั่นแหละพี่
จุกเข้าไปให้ถึง
ก็เอาให้มันถึง
เข้าไปให้ถึงล้วงเข้าไปให้ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้วงล้วงล้วงเอาลุ้นลุ้นน่ะเอาได้แล้วอึ๊บ
เออนั่นแหละ ถึงเลยเฮ้ย
นั่นเห็นไหม
อีกนิดนึงพี่อีกขั้นนึง
ไหน
ขั้นนึงจะถึงก็ดีแล้ว
สีแดงเนี่ยเหยียบเหยียบตรงสีแดงเนี่ยซ้ายเออ
ตัวอย่างก่อนตัวอย่าง
เออเอาขึ้นไปขึ้นไปเอาสั่นกระดิ่งสั่นกระดิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องขึ้นไปอีกขั้นนึงขึ้นไม่ถึง
ถีบแดงข้างนี้
อีกอีกอันหนึง
นั่นแหละถีบ
เออ
อ่า
ยืนตรงๆนี่เนี่ยสั่นกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเนี่ย
ขามาถีบสีเหลือง
สั่นกระดิ่ง
นี่เก่ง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 เอามือจับเชือกเลยค่ะ จับเชือกสองข้างเลย
ใช่ไหม
ปล่อยตัวเลยค่ะปล่อยปล่อยมือปล่อยมือ
เก่งนะน้องก็เก่ง
ขาถีบไว้พี่เอาขาถีบไว้เดี๋ยวโดน
ไม่น่าเชื่อ
เลยนะ
นี่
แรกๆพอได้เอาไว้
แรกไม่ขึ้น
พักเหนื่อยด้วยอ่ะเหนื่อยอ่ะ
ขาหนูไปก้าวไม่ถึงเลย
ใจเย็นใจเย็น แปลว่าไปไปเขา ไอ้นี่ได้แล้ว
โอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันเว้ยแม็กเว้ย
เดี๋ยวติ๊กไปเอาของกับพ่อก่อนแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลา
โอ้ไม่ไหวว่ะ
ต้องพักก่อนแป๊บนึงอ่ะ
พักก่อนได้ไม่ต้องรีบ หยุดก่อนก็ได้ถ้าเหนื่อยหยุดก่อนอยู่ตรงนั้นแหละ
ถ่ายรูปให้ติ๊กมั้งมาเนี่ย
ก็นี่ไงก็ถ่ายอยู่นี่ไง
กองเชียร์กองเชียร์
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้สาสั่น
เออนั่นน่ะพอถึงตอน
มองบนดิมองบนมองบน
ไม่ต้องมองลงมามองข้างบนอย่างเดียว
ต้องพักพักตั้งสติอ่ะ
ฮึบนึงอ่ะ
เออ
โอ้ไปไม่ได้
แน่ๆมันพี่
เอาขาเหยียบสีแดง
ไม่ไหว
เอาขาเหยียบสีแดง
หมดแรง
เอาขาเหยียบสีแดง
ก็บอกแล้วเลิกบุหรี่ซะ
ไม่ไม่พักแป๊บนึง
เออ
เอาไม่เอาเหรอ
คนไม่ได้ออกกำลังกายก็อย่างนี้หรอก
โอ้ไม่ไหว
คนนั่งคนนั่ง
ปีนผา
ไม่ไหว
ปวดจริงพี่ยังปวด
คนละให้คนซื้อลอตเตอรี่หน่อย
โอ้โห
เกี่ยวก่อนแล้วที่จะแถบ เอาไปเช็คแล้วน็อตตายอย่างว่าเลย เออ ใส่ตอนเอาไปทำ
ได้ไหม
มากเลยพี่
นั่นอยากขับรถไกลๆ
อ๋ออยากขับรถ
แถมแถม
ครับพ่อ
อยากขับรถไกลๆหลงทาง
แถมแถมกำไรกำไรไว้ก่อน